โอเค สวัสดี user ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเล่น map parkour อีกแล้วนะครับผม นะฮะ map <laughs> อะไร hardcore อะไร map parkour hardcore หรือ hardcore parkour วะช่างเถอะโอเคจะปุยยาวครับผม อะไร hardcore hardcore เนี่ยจะไม่ได้ <laughs> โอเค ก็ห้ามวางบล็อก แล้วก็เล่นให้สนุก แล้วก็ทา save ก็ night ครับผม แล้วก็จะเล่น2คนก็ได้ โอเค จัดปุย this โอเค โอเค เยี่ยม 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 เยี่ยมตกเนี่ย เยี่ยม <laughs> เยี่ยมตกเนี่ย เยี่ยม <coughs> ก็วันนี้ผมมาเล่น 1.8.1 นะครับผม เวอร์ชัน อันนี้ map เก่าไง map เก่า 1.10 มันไอพวกรั้วมันแบบ พวกกระจกมันเปลี่ยนหมดแล้วไง <laughs> อันนี้ map เก่าต้องใช้มาใช้เวอร์ชันนี้นะครับผม แต่ข้างล่างก็ตายใช่ไหมทำ set day ครับผม night ดิครับ ไม่ใช่ day day ก็เช้าสิครับ night นอนจุดฟุยยาวๆยาวๆยาวๆฮ่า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 หน้า shift เยี่ยม กด shift no Q slash Q เลย ไม่ต้องยุ่ง ยังไงก็ตาย <coughs> โอ้ย เฮ้ย โอ้โห อีกแล้ว slash Q เฮ้ย ทำไมมันยากจัง มันง่ายนะเว้ย ทำไมเกิดอะไรขึ้นเหรอเจ็บ เฮ้ย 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 โอ้ไอเนี่ยแหละ อันนี้ยากหน่อยนึง ยากหน่อยนึง ยากหน่อยนึง กดชิป ถ้าไม่กดชิปนะตกแน่นอน โอ้โห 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 ไปเร็ว นอนต่อแป๊บนึง save Q ไม่เอานะมือ <laughs> Q ไม่เอานะครับผมใจฉุบเรียบร้อย จะเจาะปิดประตูแล้วให้เปิดไปแล้วยังไงเดี๋ยวก็ตายนะตายแล้วแหละถ้าคิดนะ ถ้าเป็น 1.10 นะครับ ตรงเนี้ยไม่ใช่อย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่บวกบวกเงี้ย เราลบบวกเหรอ ชิวชิว <laughs> หาหวังว่าก็ออกอย่างเงี้ยดิโอ้เฮ้ยอุ้ย ได้เว้ยได้เว้ย อุ้ยได้โว้ยได้โว้ย ได้โว้ยได้โว้ย ได้โว้ย โอเคไอ้ไม่ใช่ Silent Set Night สิคิวสิครับ โอ้ตายเลย Night แล้วเนี่ย สว่างมากตาลายด้วยแหละ map หาเนี่ย โกงโกงโกง อันเล่นดีๆก็ได้ครับ อันเล่นดีเล่นดีๆเล่นดีๆ มันวางให้อย่างนี้เองใครไม่ลงบ้างวะ นั่นไงดีๆยังเป็นเลย อันนี้เล่นดีๆ เล่นแบบไม่รัดนะครับถ้าตรงนี้ผ่านไปครับผมค่อยรัดแล้วกัน โอเค รัดได้แล้วแหละเนี่ย รัดได้แล้ว รัดได้แล้วรอบหน้ารัดได้แล้ว เฮ้ยนั่นแหละรัดได้แล้ว ถึงเวลา ต้องตายอีกแล้ว โอ้โหโหดร้ายจริงๆเลยแบบนี้ เฮ้ยกดผิด เมื่อกี้กดผิดชิบหายแล้ว เอาเร็วเอาเร็วเวลานานมาตรงนี้อีกแล้วดู no ไอ้บ้าเอ้ยกดชิปทำไม มันไม่ได้ยากเลย น่ะ เฮ้ยวันนี้เป็นไรวะ เดี๋ยวไม่เล่น Minecraft นานเหรอหรืออะไร วันนี้วันศุกร์เอ้ยวันเสาร์สิวันเสาร์วันเสาร์ วันเสาร์8 โมงเช้าเนาะ9 โมงเลยเหรอป่ะเนี่ย โอเค โอเค เฮ้ยโอเค โอ้ โอ้ ผ่านสักทีอย่าตกนะครับไม่เอาไม่เอา เฮ้ยไม่เอาอย่างนี้ดิทำไมไม่กระโดด ไม่กระ ทำไมวะเกิดอะไรขึ้น ทำไมเล่นตกลงวะ เฮ้ยแมปนี้ไม่ได้ยากเลยนะเว้ย แมปนี้ไม่ได้ยากเลยเนี่ยกระโดดง่ายๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ทำไมตายไปเนี่ย อะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ต้องหันข้างแล้วใช่ไหม อะ ไอตรงเนี้ยตกได้ไงวะ ฮะง่ายๆเลยเนี่ย ไม่คิวไม่คิวไม่ <laughs> กดทีนี่บรรลัยเลยนะโอเค ฟลิปปิดไปโจเด โจเดเล่นตาม ระเบียบมากันนะกันนะแล้วค่อย เพราะตรงเนี้ยกระโดดตรงนี้ได้เลย <laughs> เล่นตามระเบียบมาหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวหาว่าพี่ทำไมเล่นดีๆเลยดิ เล่นถ้าเล่นผ่านเลยก็ นั่นแหละ ทำไมเล่นอย่างนี้วะเฮ้ย เฮ้ย What โอเคแป๊บนึงเก็บโหมดกัน อะไรวะ เดี๋ยว ทำไมเกิดตรงเนี้ย ให้เรานอนแล้วน่ะ แป๊บหนึ่ง เฮ้ยเมื่อกี้เห็นใช่ไหมมันนอนแล้ว เฮ้ย map bug เลยหรือว่าอะไร ให้นอนแล้วนะเว้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ ได้จัดไป เอา control เป็นหมด2ดีกว่า แล้วก็ set spawn point เอง <laughs> spawn point เองก็ได้ ไม่นอนหรือว่าไม่ได้นอนไม่ใช่ดิไม่ได้นอนไม่ใช่แล้วแหละ โอ้ไปได้แล้ว เมื่อกี้เห็น นั่นแหละครับ ไม่ save spawn ไม่เอาโอเค เฮ้ย what เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไม save ตรงนี้ก็ได้ไม่ว่ากัน ลองคิวเล่นนะ โอ้ ไม่ตายแล้ว ตายแล้วมันชิบหายเมื่อกี้จบแล้วด้วยนะที่เกิดเมื่อกี้ โอเค เฮ้ยถ้าเล่นอย่างนี้นะ ไม่อยากตายเลยเนี่ย นอนไม่ได้ก็ลอง set spawn point ดิ อ๋อให้เลยให้เห็นเลยเอา เก็บหมด2แล้วก็ ลองคิวตัวเองเล่นนะ ถ้ามันไม่ตายแล้วก็ อย่างนี้สิ โอ้ เล่นซะนาน โอเค มันไม่ยอม save ให้ไงเลยตัดมาอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็รัดเลยนะ นั่นแหละครับ นั่นแหละถึงประเด็นถึงประเด็นสุดเจิด พระเจ้าเจิด มันง่ายๆนี่ <coughs> ไม่ง่ายแล้ว คลิกล็อก <laughs> อะไรวะ เฮ้ยกระโดดเร็วเกินเฮ้ย แป๊บนะวันนี้ไม่ถนัดเลย เล่นไม่ถนัดเลยเนี่ย วันนี้เล่นไม่ถนัดเลย บอกเลยจริงๆ วันนี้เล่นไม่ถนัดไปแล้ว <laughs> ทุบเตียงออกไม่ได้งั้นก็ <coughs> คิวเล่นครับเดี๋ยวเผื่อเฟล โอเคอย่างนี้สิ ไป จะเจาะ เดะ ไปกัน ทุบไม่ได้เพราะเกมมา2ขออนุญาตไปแล้วนะครับผม โอเค คือเมื่อกี้ลอง Q slash Q เล่นใช่ไหมแบบว่ามันก็เลยตัดให้ มันเกิดแล้วไปเกิดข้างนอกอ่ะโคตรเซ็ง <laughs> โอเคจบแล้วครับ จบ จบเชล ครับผม อันนี้ ไอ้ก่อนหน้านี้ผม game mode ไงไอ้ที่ทดสอบคิวเสร็จแล้วคิวอะ เผลอมาดู <laughs> ตอนแรกเป็นงี้นี่ตอนแรกเป็นงี้เลยนี่ อย่างงี้ถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยจำไม่ผิดนะเป็นอย่างงี้ สีทองโอ้เลิก <laughs> จบแล้วแหละจบแล้ว map จบแล้วไม่ต้องอะไรละบินได้ยัง โอเค ก่อนหน้านี้ที่ผมไอ้นี่ใส่คิวผมก็งงกล่องอะไรวะแล้วมาอ่าน มันจบเลยดีวะ โอเคจัดไปก็ โอเค เกมมาสอนเหมือนเดิม บล็อกเพชรก็เป็นประเด็นไม่เอา โอเค โอเคก็ see you ทุกท่านครับผู้ใดวาจาใดที่ไม่สุภาพขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาเล่นแบบ parkour สั้นๆไปหน่อยก็ช่วงนี้หายหายตายไปนานถ้าช่วงนี้เห็นคลิปนี้เนี่ยก็ มหาลัย สอบแล้วครับ <laughs> สอบ ปลายภาคจะปิดเทอมหนึ่งของมหาลัยแล้วไงเลยแบบ นะครับน่าจะเข้าใจอยู่นะครับ <laughs> โอเค see you ครับผมเจอกันคลิปหน้าวู้ฮู้เดี๋ยวลืม <laughs> พูดว่ากด เมื่อกี้ see you ด้วยครับผมไม่ได้คำพูดใดวาจาใดพี่ซีไม่สุภาพแล้วใช่ไหมแป๊บนึง ต้องกดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วย <laughs> ลืมอีกแล้วอะไรวะโอเคเจอกันครับผมวู้ฮู้